พัฒนาการจะเลื่อนจากศูนย์กลางมาที่กล้ามเนื้อสองข้าง ทั้งแขนและขา คือกล้ามเนื้อมัดใหญ่ <laughs> กล้ามเนื้อมัดใหญ่ เขาจะเตะต่อยปีนปาก็ได้แถวแถวสองสามขวบนี่ เขาทำได้เองโดยอัตโนมัตินะครับ ประเด็นก็คือ ตอนเนี้ยเขาไม่อยากกินนมแล้ว แล้วก็ไม่ยอมให้เราอุ้มง่ายๆแล้วจำได้ไหมครับ บางคนเราอุ้มเขาดิ้นลงแล้ว เขาจะเขาจะแผลงฤทธิ์แล้วไม่เอาแล้ว แบบนี้เขาเรียกว่าเวลาวิกฤตของหน้าที่ เขาจะไปเขาไม่ให้อุ้ม กินนมชักจะยากขึ้น ตอน สี่ถึงเจ็ด ขวบ ตอนนี้แหละ กล้ามเนื้อสุดๆ ทุกมัด เรียบร้อย นิ้วสิบนิ้ว เรียบร้อย ตอนนี้เด็กมีหน้าที่ทำอะไร เล่น อะไรอีกครับ เล่น อะไรอีกข้อหนึ่งครับ เล่น มักมีคนถามผมเสมอว่าคุณหมอประเสริฐพูดจริงหรือเปล่าเนี่ยจะไม่เรียนหนังสือจริงๆเหรอ ผมก็จะตอบเสมอว่าเรียนทำไม เจ็ดขวบปีแรกเด็กมีหน้าที่เล่นเพื่อพัฒนาสมองให้ดีที่สุด และการเล่นคือการเรียนรู้ที่ดีที่สุด แล้วจะเล่าต่อไป ประเด็นของเรื่องหน้าที่หรือฟังก์ชันก็คือว่า สี่ถึงเจ็ด ขวบ คืออะไรครับ คือวัยอนุบาล เขามีหน้าที่เล่น น้อย ไม่ให้เล่น จะไปนั่งนิ่งๆ จ้องกระดาน เรียนหนังสือ ห้ามทำอะไร โอ้ ไม่เอา เด็กอยากเล่น คราวนี้เล่นฉลาด เรียนเยอะ <laughs> ก็ ก็ไม่แน่ว่าจะฉลาด เผลอๆไม่ฉลาด คราวนี้พอเวลาล่วงเลย เวลาล่วงเลย ชักไม่ค่อยฉลาดแล้วนะครับ พอวัยรุ่นเริ่มออกอาการไม่ค่อยจะฉลาดเท่าไหร่นะครับ เข้ามหาวิทยาลัยก็ยังไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่นะครับ วิธีแก้ไขที่ดีที่สุดก็คือ คืออะไรรู้ไหมครับ กลับไปเล่น กลับไปเล่นเพื่อให้ สมองสิบส่วนดีที่สุดตามนิ้วสิบนิ้ว แต่เมื่อเวลาวิกฤตผ่านเลย เด็กประถมเล่นก็จริง แต่คุณภาพการเล่นไม่ใช่เด็กสี่ขวบถึงเจ็ดขวบเล่น ที่เล่นทุกส่วนจริงๆ เล่นทุกอย่างและเล่นทุกส่วน แล้วก็เล่นอย่างมีเสรีภาพมาก ประถมไม่ใช่ ประถมจะมีคุณภาพการเล่นต่างกัน การเล่นเขาจะมีระบบระเบียบโครงสร้างกติกา ไม่มีเสรีเท่ากับตอนเด็กเล็ก ดังนั้นประโยชน์ก็จะต่างกัน ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่เรียกว่าหน้าที่ที่เด็กจะต้องทำในช่วงเวลานั้นๆ แล้วก็ ในในในด้านคุณพ่อคุณแม่ เราก็มีหน้าที่ <laughs> ปล่อยเขาเล่น ตรงนี้เรามีหน้าที่เล่นกับเขา ตรงนี้มีหน้าที่ปล่อยเขาปล่อยเขาเล่นเล่นกับเขาปล่อยเขาเล่นเล่นกับเขาปล่อยเขาเล่น แต่เรา แต่เรากลับไปจับเขาเรียน เท่ากับเราทำหน้าที่ไม่ค่อยจะถูกต้องเท่าไหร่แล้วก็พอเวลาผ่านเลยผลลัพธ์ก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ครับ